ไม่แปลมั่งอย่างอิมินานี่ก็ แปลก็ดี ด้วยบุญนี้อุทิศให้อุปัชฌายะครุตาอุปัชฌาย์เลิศคุณอาจาริยูปชาลัยปัจเจเดวตาทั้งอวยเทพและโลกบาลยาโมมิตามนุสาจายมราชมนุษย์มัจฉาเวริกาปิจาผู้เป็นกลางผู้สองพันสัมเบสัตตาสุขีพุตุขอให้เป็นคนกลางทุกทั่วหน้าอย่างคนบุญญาณิสถานิเมบุญของที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุขผลสุขังจติวิดังเมตุให้สุขตามอย่างล้นที่ปังปาเบทาโบมาตังให้ลูกที่นี้ปานปันอิมินาบุญญากัมเมนะเรื่องนี้ที่เราทำอิมินาบุญเทนาจาร และอุทิศให้ปวงสัตว์ขีปาหังสุรเพเจวะเราพันได้ซึ่งกันความสาตาแก่มาเติม ที่อิมินาคำแปล แต่ได้แต่เนี่ยครูบาสวดในกลุ่มไลน์ที่ว่าเชิญ โยมเข้าไปนะเนี่ยครูบาจะสวดแบบนี้แปลก็ได้ไม่แปลก็ได้มันซึ้งนะที่เวทีเรามัน อุทิศให้หมดแม้แต่ ไอ้ พระปัจเจกพุทธพระก็ได้ ไอ้มันมีหมดเลย มันซึ้งเราก็แปลก็ได้ไม่แปลก็ได้ ครูบาจะพาดูเงาบางทีดูเงาสวดมั่งครูบาก็สวดมั่งบางทีเขาก็ ใครเข้าไปมันก็ปิดแล้วก็ฟังไปด้วยแอบดูแอบฟังไปมันก็จะดี พอครูบาสร้างกลุ่มมาก็จะสวดแต่ก็พักสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นแต่ บางทีมันก็เราก็ ฟังต่างๆบางทีอาจารย์สมพงษ์ท่านก็มาสวดให้ เราก็สร้างกลุ่มมาสวดมนต์เป็นหลัก
แล้วพระที่นี่ทำกันเอง
ทำกันเองที่นี่เขาไม่ทำเลยระบบแย่อย่างเดียวนอกนั้นก็ทำกุฏิของใคร แต่ถ้าพระไม่มีพื้น